เจ้าทางก่อนสิ
เจ้าปั้นเจ้าแก่นเจ้านำแสงดิน
เออพ่อบันพงอ่ะหมอ วันนี้เป็นวันนี้
วันดีเป็นวันดีขอตองไป
วันดีของ
ขอตองตรงกันเลยอะ
โอ้โหหมู่บ้านมันทอง สุดยอดมากเลยนะครับเส้นทางนี้ยังไม่เคยมานะ แต่เอา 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 ไหวปะ โอ้โหเหนื่อยแล้วเนาะ กินน้ำกันอีน้ำเสื้อกินน้ำกันเดี๋ยวกินน้ำกัน โอ้โห
น้ำเปล่าอะไรเนาะ กี่ขวด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านเปียงเต้านะ ไม่รู้ว่าพระเอกของเราจะซื้ออะไรไปวะ โอ้โหเหนื่อยแล้วเหรอ ซื้อน้ำกันอีหน่ำเสื้อ
ฮะ
กินน้ำกันเนาะเขาจะซื้อน้ำกัน
กินน้ำไหม น้ำปลามาเสีย
ฮะปลามาสำบาย
ใส่ปลาบะควรกันเหรอ
โอ้ย
<laughs> ซื้อมาเผื่อแท้งอ่ะ
เรากำลังพูดภาษาอะไรไม่รู้นะ
เขาเสื้อทั้งคนทั้ง
อีจูมาจ้อล่ะ ปะเล่า เกีย
คนละสองปาก
เราช่องปาก เอาเฮงเสียนไว้เยานี่
คนละสองปากยังเสีย
<laughs> เห็นว่าขวดอ่ะ
มือหนังตัว
มีกัวมือวะ
ใส่กินน้ำหูเลย มุกเรื่อง มันนานโตอยู่กาก็กา
ไปเก็บกาสังเกตว่า เออสปะ
ทีหลัง
นี่น้ำต้นอ่ะ
ไม่อยู่
เอามาอยู่เนาะ จะล้อน่ะมันอยู่เนาะ จะล้อน่ะไม่มีนะ กับที่น้ำตกกันตั้งอ่ะ เออ ลุงเขาเดี๋ยวเขาสมมติว่าน่ะมันเขา นี่ไปซื้อนี่ ไป ตามไปด้วยโอเคเราจะไปน้ำตกนะ ดูบรรยากาศขึ้นทางขึ้นน้ำตกก่อนนะ โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศเต็มตาง นี่มีควายป่าด้วยนะครับ จืดอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำตก7ชั้น แห่งหมู่บ้านเปียงเต้านะ ไม่รู้ว่าสาวๆกล้าขับมาหรือเปล่านะ เฮ้ยเอ้ยอย่าหายลงข้างใต้เนอะ กะเพราะอะไรวะ โอ้เก่งมากเก่งมาก
เอาลึกมากเลยเนี่ย
เอาตั้งเหนือใช่ไหม
นะ
มีแรงตั้งเหนือแท้ ถอดอาบน้ำ <laughs> รอมากนะใช้รอน้ำไปเลยเอาน้ำกันขอก่อน เอาน้ำคนละขวดกันนะ
มันไงนะ
น้ำมือเอาเย็นอ่ะจีน้ำไม่กำเย็นอ่ะ เอาไปเช็น้ำก่อนเท่านั้น จะเอาเบนะครับไม่มีเบ หอมหนุ่มเอานะเอาน้ำเปล่ากันนะเมี่ยงเตอะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่เราเป็นล็อกขา
ขอบคุณค่ะ
ไหนออกหมาได้ออกที่ไหน
ออกหน้า
เป็นสิวไอ้มือ
ออกโต๊ะ
อ๋อ
มันหายมันแบบว่าจะ
ตายเนาะ
เอาใหม่ๆกัน
มาแล้วดิซื้อข้อมูลกับตัวนะมึงไง
โอ้ไม่ใช่หาย
เดี๋ยวมาสั่งพ่อกันถ้ามันไม่ได้กินมากนะ
ติดต้นลงไปต้น
ที่ซื้อต้องการ
เอาลงอ่ะกินนี่หรือว่า
กินที่ไหนนี่
กินที่ไหนก็มันสนุกที่น้ำตกเนี่ยเย็นนะเพื่อนไป ทางไหน
อ๋อที่จริงมันพาไปเที่ยวน้ำตก
ไม่ใช่พามาเที่ยวน้ำตกพาเดินป่า
พาเดินป่า นี่นะคะ
ลือเขาด้วยนะคะ
มาเลยครับ
ไม่พาดูด้วยนะคะเดินป่าเดินเขา ไปสิ ไปกันสิเอาไว้อิสาเขาใส่กันเลยดูสิ
ตึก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  เอ้ยพันแผลเสื้อคุณสูงมากอ่ะอ๋อไม่มีใครใส่ รองเท้าคนสูงมาเลยรองเท้าพุทธทั้งนั้น
ได้ที่ใหม่ได้หรือเปล่าได้ไหมก็สีขาวมาพอนะ
เออใส่ชุดนั่งไหนวะ
ว้า
ระวังเอ้ยมีขี้ควายนะครับไปทางไหนดีขี้ควาย
ระวัง เฮ้ยแล้วมันไม่ไวนะ
เหยียบพิษเลยเนอะ โอ้เก่งมากเก่งมาก
โอ้
เหยียบขี้ควายเออ
โอเค
เอาวุธโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายมันเอาโทรศัพท์มาเลย
เอาไป
พูดมาเลยนะเฮ้ยเราจุงมือจุงมือเงียบกระเป๋าเงียบกระเป๋า เงียบกระเป๋าตั้งหลัง เฮ้ยเหยียบพิษเหยียบพิษเหยียบพิษ
Wow. Okay.
เหยียบพิษ เหยียบพิษเหยียบเงี้ยขี้ควายเนี่ยกันที่ปุ่นที่ปุ่น นำทางเลยครับ
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ไหนดูวะ
อะไรกันเนี่ย
จะอาบน้ำก็ถอดเลย
อัลโลอัลโล ไว้มันเหมือนจะทำคอเหรอเนี่ย
มึง เฮ้ยมึงมาพักผมมาไงอะ
อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยกับคนเนี่ย
บินมาบินมาบินมานี่ไงเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ว้า
โทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายเลย เฮ้ยเย็นเหมือนชื่อเหมือนเจ้าอาปิกเหมือนเจ้าไอ้
จะบินแล้ว
superwoman superwoman
ว้าว ใช่ใช่นะเนี่ย
ไอ้นี่ มีคนมาแอวเนาะ
นี่น้ำตกตั้งนี่มันล่างอะไร
เราข้างในเรา
นั่งวะ
เฮ้ยเนาะมีถังน้ำมีถังเนาะ
ไหน
น้ำบัว
เออพี่ไปว่ายน้ำก่อนนะ
เออไปเลย
ว่ายน้ำไม่ใช่หรอกพี่ สาธุค่ะ
ว่ายน้ำก่อนเนี่ยแต่
ว่ายน้ำนะคะคุณเลย เดี๋ยวพี่ไปว่ายน้ำเลย
ว่ายน้ำก่อน
ระวังระวังระวัง เอ้ยนั่งที่ไหนนี้
นั่งนี่กัน
นั่งได้นั่งเอาขาหย่อนตกกะ
เราต้องถ่ายรูปเราไว้
ถอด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 ไม่ใช่ว่าถอดได้ถอดเกือบออก
ว่ายน้ำ เสียน้ำนัว
โทรศัพท์อยู่ไหน
นี่ไงอันแจ็คอันคำนี้ฟังอ่ะแจ็คเห็นว่าเนอะ
ผมหมอใจก็ถูซ้ายถูซ้ายอยู่เลย
พาพี่จะมาว่ายน้ำ
ตุ๊ ถ่ายได้ยัง
โอ้ย
เฮ้ย
เสียไปกัน
ไม่เจ็บ
มันมืด มันมืด
มันมืดมันมืด
มืดนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยเลี้ยวเลยพันใหม่โป้มหมูคิวว่างมาเลย
มืดคือตอนแรกเราจะไปหมู่บ้านแกงนะคะตอนนี้เดินทางนะคะก็จะไป
เอาไว้ไปเราจะนอนที่นี่ก่อนนอนแช่น้ำก่อน
เลยได้ ได้ได้เลย
เฮ้ยเท่ดีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายพวกได้พวกได้พวก เจ้าทางก่อนสิ
ทางจะปักเจ้าแก่นเจ้านำแผ่นดินเนี่ย
เออพ่อบันพองอ่ะหมอ
<laughs>
วันนี้เป็นวันนี้ <laughs> วันลีขอ
วันดีเป็นวันดีขอตองไป ขอ
ตอกไป
ตองทรงกำเลยอะ
อุ้ยอุ้ยหมดคุบเลย มาเลยหอมนม เฮ้ยทำไมหอมหนุ่มยิ้มทุกทีเลย เฮ้ยไม่ได้เจอกันกี่เดือนนะเนี่ย อะ ไม่เจอกันเกือบปีหรือ
ไม่ได้เจอเลย
ก็ไข่เป็นเปียกันเนาะ
เปล่า
เป็นเกิด
ปีของเราปีใหม่แล้วเนี่ย
ปีใหม่เอาเนี่ย
โอ้ปีใหม่เอ้ยหนอ
อืม
ไม่ได้เจอกันข้ามปีแล้วนะคะก็จะเป็น 2 ปีแล้ว
ตั้งปีแล้ว ใช่ละ
ใช่
รู้สึกหอมหนุ่มยังหนุ่มเหมือนเดิมเลยนะหนุ่ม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 
เฮ้ยพี่จะกินอะไรอ่ะหนูเล็กเนี่ย
ผมรู้สึกว่าผมเก๋กันไปแล้วเนี่ยได้แค่มาสองใบ สองใบก็ป้อนเหรออุ้ย
หลังไอ้ก็แน่
ยังไงเนี่ยคือ
หลังเลย
ล้าง
อ๋อถามว่ายัง
หลังอะไร
ล้างล้างค่ะล้างค่ะ
เฮ้ยเอาซอกว่าถอดกันได้ซอกเลย
เป็นเขาก็เลย พี่ใส่ก่อนเดียวมาพี่ใส่ซีรีส์ไปแล้ว
เฮ้ยเป็นใจธรรมชาตินะเป็นใจตัว
แล้วมันก็เฮแปะหมดหรอก
เฮ้ยตั้งอะไรตั้งปีตั้งดีนะ
กับ
เนี่ย
เออมันแต่ง
เอ้ยเอ้ย no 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 no
เอาล่างไอ้กำหนึ่ง
ผีติ้นเสียงว่า
เนี่ย
ก็ไม่ก็เฮต้องมาเจอใส่เนี่ย
เสียท้อเนาะเสียเนี่ยท้อเนาะเนี่ย
มาใจเขาเอาแค่ว่างเลยนี่ทาง
อ่ะ
เเนี่ย
กำ
เสียเนี่ยเนาะ
พ่อกลมเมียวะ
นะคะเพราะว่าเราไม่เอาจานนะคะเราก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ กินแบบคลาสสิกมากนะคะตอนนี้
โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้โหโอ้โห
ค่ะประมาณนี้ค่ะ มีไส้กรอกแล้วก็
กินแบบไม่มีใครเหมือน
ส้มตำเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแตงตำตำแตง
รู้ไหมใครตำ
ใหม่
อ๋อเหรอโอ้โหทายถูกจิบปี๊ดเลย
ตั้งตัวเขา เนาะ
ดูก่อนโอ้อัน บอกอัน
น้ำจิ้มมีของอันนี้นะ
บอก ที่เขามีนั่นเนาะ
ฮะ
มีเป็นฮักสาวแบบไทยเราไปกับไทย
เอาวางแน่นเดี๋ยว
เอามาเจ้าโทรศัพท์ถามมันนี่ไม่ไป
ทำได้เลย
เอานั่นใส่น้ำจิ้มอะไรได้บ้างไงก็เลยนะ
มีเจเน
น้ำจิ้มถอกอะไรก็ถอกวะ
ถอกก็ยกอะถอกก็น้ำจิ้มอ่ะ
ลากไปเลย
เฮ้ยรู้สึก fall in love หรือเปล่าเนี่ยยิ้มเอายิ้มเอา
<laughs> คนกำลังมีความรัก
ไม่ใช่อิจฉาพี่รู้ลูกพี่กับพี่ Seem Hug นี่แหละพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยขอบคุณขอบคุณ
ไม่มาเจอหรอ
เดี๋ยวพี่กับพี่ Seem Hug นี่แหละจริงๆเหมือนน้องของหนูมาเป็นก้างของคอนะคะตอนนี้แอน
โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ยังปิวนะ
กินอะไรอยู่หน่อยนิดหน่อยไม่เหลือ
ไปกวกข้างในวะ
แกงเอาอย่างกินนะ
นี่มันเป็นพักกิน
อุตส่าห์ใส่พริกมาซิบหวยมาแกงนะ
นี่หันกวก
ว้าว
เดี๋ยวแดงเนี่ยกินแล้วน้ำตาไหลชูด
น้องส่งแก๊สครับ
เก็บใส่ตีอะไรดีวะ
เนี่ยค่ะตรง
หมดตั้งอ่ะ เอาใส่ในมั้ยเลยวะ
ไหนเนื้อ
เอาใส่มาแห้งไงวะ
อุ้ย
โอ้ยน้ำมันติดไหล
ใส่กันเนาะ
ที่มาเล่าเส้นเอาเลย
นี่ได้มีกันเลย ที่มาหน้าเจ๊นะ
หอมหอมหนุ่มครับ แตงว่าเจ้าแกงกันนะน้อง
ยังอะไร
โอ้คนนั้นน่ะเหมือนนั่นเลย เพื่อนเนอะ ที่จะได้สุดนั่นไม่ได้หมดที่เลย เออไม่ต้องกินแล้วนะ บริการอย่างเดียว
กลางแล้ว
ตามเลย
กลาง
โอ้โอ้อันนี้มันจะอะไร
แล้ว
ย้อนไป ย้อนไปเจอตั้ง
นี่ก่อนเนาะ
หอมหนุ่มกินเยอะแน่ตำส้มแม่ ก็เพี้ยนกัน มันก็เพี้ยนหรอมั้ง
มันจะยังไปก็จะหวยกัน
เพี้ยนก็เพี้ยนหวานมาอร่อย ถูกนี่นะเอาไว้
ไอ้จริงๆนกกินเลย
กินตีเดียวดีมาหรอ
ก็แบบดูปากดูท้อง
หวานเจ๊ เราบอกซื้อมา10 โลมากินเลยเดียว
เจ๊นี่มาที่สุดเตะ
10 โลมันเสียงก็รู้ก็รู้มันเสียงอ่ะ
กูจะลังส่งมาทำอ่ะ
เสียงว่าก็รู้อ่ะ
ลองดูจะรอเซ็งๆหมดนะ
สีเหลืองเนี่ยฮะมันจะสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองรอ
สีเหลือง10 โลมันแน่นอน หวาน มาเลย ไหนครับสุดท้ายก็กินอิ่มพอดีเลย เฮ้ย
ไม่ช่วยเลย
ถือกล้องอยู่เดี๋ยวโล่ไม่ลังที่แน่ปุ้ม
อะไรเนี่ย มันจะต้องขายเขาไม่ช่วยเขาเลย
ช่วยอยู่คิดว่าแกล้งเฮ็ดดีหน้าเลยมั้ง เหมือนหอมหนุ่มมากเอ้ย เฮ้ยหอมหนุ่มกาไหน
อันนี้แต่ฮะ
ทางนี้มั้ง ตั้งเหนือนี่นะ
มือทาง
นี่ยังจันนะ
เนี้ย
<laughs> มีเจ็ดจันอ่ะนี่ก็
มือทางจ้าล่ะ
นี่
จ้า
เมื่อเนาะ
เมื่อทำที่เมื่อที่รัก
กำลากำเจอบ่าวเอียนหล่อ เอาเลยครับกลับเลยครับ ไปว่ายน้ำตกกันนะไปเดียงกันนะ
ไม่น้ำตก
<laughs> ขอสุมาน้ำตกก่อนเนี่ย
ออสมาเนอร์เนี่ย
ไม่ใช่ว่ายน้ำไงว่ายน้ำแบบนี้
ออสมา ออสมาเนอร์
เชียงตุงเขาเรียกว่าย <laughs> เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น
เมื่อไปเลยไปเลยไปเลย ก่อนจะไปต้องเหยียบ
ใช่ เดี๋ยวพี่ไป
ผู้ชายไป <laughs> ลอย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  ว่ามีปีกเอ็มไปนะวะ หอมหนุ่มจ้อยกันแน่ โอ้รีบไปแล้วไม่ช่วยเลย สุดยอดนะบรรยากาศเนี่ยนะครับหาดูยากมาก เฮ้ยใครเหยียบวะนายกี่ก้อนนายเหยียบติวนี่ <laughs> จัดไปนะครับแล้วไปต่อวัดแอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปเลยเย้